ดิฉันนางสาวฐิตารีวิไลเลิศ ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา วิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ขอเผยแพร่ผลงานนวัตกรรม รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับประเทศ กลุ่มผู้ปฏิบัติงานตำแหน่งศึกษานิเทศ ดังนี้ค่ะ ด้านผลงานดิฉันได้รับผิดชอบโครงการเสริมสร้างคุณธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จึงได้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและนักเรียนเป็นที่ประจักษ์ การดำเนินงานการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้วย K Super D ตามหลักอริยสัจ 4 มีวิธีการดำเนินงานตามกรอบแนวคิด 4 ประการดังนี้ค่ะ 1. การวิจัยและพัฒนามี 6 ขั้น คือขั้นที่ 1 กำหนดสิ่งที่จะพัฒนา ขั้นที่ 2 กำหนดนวัตกรรม ขั้นที่ 3 สร้างและพัฒนา ขั้นที่ 4 ทดลองใช้ ขั้นที่ 5 ใช้ในสถานการณ์จริง และขั้นที่ 6 ประเมินผลการใช้ 2. วิธีการเชิงระบบมี 3 ส่วน คือส่วนที่ 1 ปัจจัยนำเข้า ได้แก่ทรัพยากรต่างๆ ส่วนที่ 2 กระบวนการ ได้แก่ขั้นตอนการดำเนินงาน และส่วนที่ 3 ผลผลิต ได้แก่ผลที่ได้รับจากปัจจัยนำเข้าและกระบวนการทั้งหมด 3. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี 4. หลักอริยสัจ 4 ได้แก่ 1. ทุกข์ปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ 2. สมุทัยสาเหตุของปัญหา 3. นิโรธเป้าหมายของการดับทุกข์ และ 4. มรรควิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ การดำเนินงานตามกระบวนการ K Super D ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง K King เงื่อนไขคุณธรรมเป็นตัวกำกับทุกขั้นตอน ขั้นที่ 1 ทุกข์หรือการสำรวจปัญหา S Search เป็นการดำเนินงานวิเคราะห์ปัญหา หรือสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ ขั้นที่ 2 สมุทัยหรือสร้างความเข้าใจ U Understanding เป็นการทำความเข้าใจปัญหา สาเหตุของปัญหา ขั้นที่ 3 นิโรธหรือหาแนวทางวิธีปฏิบัติ P Practical เป็นการกำหนดเป้าหมายกิจกรรมการดำเนินงาน และการนิเทศประเมินผลการปฏิบัติตามแนวทาง หรือวิธีการแก้ปัญหา E Evaluation เป็นการให้คำชี้แนะและการแก้ปัญหา ขั้นที่ 4 มรรคหรือการปรับปรุงแก้ไขปัญหา R Revision เป็นการแก้ไขปัญหาและหาหนทางดับทุกข์ ผลงานการส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการและหรือสวัสดิภาพด้านสุขภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ด้วยหลักการทำงานที่ว่าทำงานดีมีความสุขสู่คุณภาพที่ยั่งยืน ปรากฏผลดังนี้ค่ะ 1. ผลงานที่เกิดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง และจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนทุกคนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ทำให้ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐค่ะ 1 2. ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษาในสังกัด 1. สถานศึกษาในสังกัดจำนวน 27 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 77.14% ได้รับรางวัลโรงเรียนดีมีที่ยืน โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 2. สถานศึกษามีการบูรณาการจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ 3. ผลงานที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา 1. ผู้บริหารได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมจำนวน 37 คน และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีจำนวน 10 รางวัล 4. ผลงานที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. ครูได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมจำนวน 290 คน 2. ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีจำนวน 11 คน 3. ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเวกอวอร์ดจำนวน 103 คน ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน 1. ผู้เรียนในสังกัด100% ได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 5 ประการ 2. ผู้เรียนมีพฤติกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ 6. ผลงานที่เกิดกับตนเอง จากความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้ดิฉันมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในวงวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ค่ะ 1. ได้รับรางวัลศึกษานิเทศผู้สนับสนุนและผู้ปฏิบัติงานดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 2 ปีซ้อน 2. ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง ระดับชาติ ประเภทศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านวิชาการ 3. ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ประเภทศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนค่ะ จากผลการพัฒนาคุณธรรมสร้างสรรค์คนดีด้วยเคซุปเปอร์ดีตามหลักอริยสัจสี่จนเกิดวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สอดคล้องกับวิถีชุมชน มีการระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ